สัญชัยอย่าไปฟังมันนะเรื่องนี้มันโกหกพี่ไม่เคยคิดแบบนั้นจริงๆ
ใช่ มันอยากให้เธอตายไปให้พ้นๆจะได้ไม่ต้องมารับผิดชอบดูแลคนอย่างเธออีก ว่าไง อยากให้ฉันฆ่ามันให้เอาไหม
หนู หนูไม่ต้องการค่ะ
อ้าว ทำไมล่ะ
ก็หนูรักพี่ฟูก้านี่คะ
แต่มันเกลียดเธอนะ
แต่หนูรักนี่คะ
แต่มันเกลียดเธอไง
แต่หนูรักค่ะ
พี่ไม่เคยเกลียดเธอนะสัญชัยมันใส่ร้ายแล้วเนี่ยอย่าไปฟังมัน
หนูรู้ค่ะ เพราะว่าหนูคือครอบครัวของพี่ฟูก้า หนูต้องรู้จักพี่ดีที่สุดอยู่แล้ว พี่คอยดูแลหนูมาตลอดแทนพ่อกับแม่ พี่รักหนูมากที่สุดกว่าใคร แต่ถึงแม้ว่าถ้าไม่รักหนูจริงๆอย่างที่เขาพูด หนูก็รักพี่อยู่ดีค่ะ
ซึ้งอ่ะ ขอทิชชู่หน่อย บ้านนายมีทิชชู่ไหมแคทคูล่า เออ มี ขอเยอะๆเลย ขอทั้งม้วนเลยก็ได้ ทั้งม้วนก็มากไป ฉันก็ใช้เช็ดของฉันบ้างสิ เช็ดน้ำตาเหรอ ตูด
ฮะ
อ่ะ ทิชชู่ ขอบใจ แล้วนี่นายเป็นไรปะเนี่ย ฉันซึ้ง
ฮะ
ฉันในอดีตที่ผ่านมา ฉันเป็นเจ้าชายและแม่ทัพของกองกำลังอันเกรียงไกรในตอนนั้นเราถูกข้าศึกตีรอบด้านจนจะไม่ไหวแล้ว ฉันจึงยอมขายวิญญาณเพื่อแลกกับพละกำลังอันยิ่งใหญ่เพื่อมาปกป้องเมืองจนเราชนะในที่สุดแต่ทว่าพอเสร็จสิ้นการรบเพื่อนที่เคยร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหลกับหวาดกลัวฉันและวางแผนกำจัดฉันอย่างลับๆแม้แต่เพื่อนที่สนิทที่สุดก็ยังเห็นดีเห็นงามด้วยเพียงแค่เพราะว่าฉันเป็นปีศาจพวกมันจับฉันเผาทั้งเป็นแล้วเอาไปถ่วงน้ำแต่พวกมันไม่รู้ว่าแค่นั้นทำอะไรฉันไม่ได้ฉันกลับคืนชีพขึ้นมาจากน้ำด้วยความแค้นเต็มเปี่ยมในหัวใจฉันฆ่าพวกมันจนหมดและสาบานตนว่าจะเป็นปีศาจลายคอยฆ่าคนไปเรื่อยๆอย่างนี้จนกว่าโลกจะถึงกาลอวสาน แต่ลึกๆในหัวใจแล้วฉันยังต้องการจะพบมิตรแท้ดีๆแบบนี้สักครั้ง
เอ้าดึงดราม่าซะงั้น
โอ้ยเรื่องมันเศร้าเล่าแล้วมันแสดเอาทิชชู่ ขอบใจมากฉันอยากมีครอบครัวดีๆมีเพื่อนดีๆบ้างเท่านั้นเองเพราะไม่มีใครคบฉันถึงได้ทำตัวร้ายกาจแบบนี้
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพวกเราจะเป็นเพื่อนนายให้เอง
ฮะ
ใช่ไหมพวกเราไม่ไม่โอเคต่อจากนี้พวกเราเป็นเพื่อนกันนะ
เดี๋ยวสิฉันพกกระเทียมมาด้วยยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ยเอาไปใส่แกงในครัวก็ได้เดี๋ยวทำสตูให้กินเออเออเออกูดไอเดียเดี๋ยวแต่นายกลัวกระเทียมนะใครบอกเอาไหนๆเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วฉันขอเข้าไปนั่งด้วยสิเพื่อนๆหา
อ๋อได้ได้ก็เป็นเพื่อนกันแล้วนี่เนาะ
อะชแวบ
เฮ้ยฟูโก้นายทำบ้าอะไรเนี่ย
ทีนี้พวกแกก็เสร็จฉันละ คิดแล้วว่าฉันจะยอมเป็นเพื่อนกับพวกแกฉันจะกินพวกแกทุกคนให้หมดในคืนนี้แหละ เวนเฮลเซลบรรพบุรุษของแกคอยตามจองเวรฉันมาไม่จบไม่สิ้นและฉันก็จัดการพวกมันหมดทุกคนตอนนี้ก็ถึงคราวแก
แสบนักนะแคทคูล่า
ต้นตระกูลของพวกแกมันเฮงซวยทั้งๆที่ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แกเนี่ยนะไม่ทำอะไรแกฆ่าคนไปกี่คนแล้วล่ะฮะ
ก็ตั้งแต่ฉันได้รับพลังมาและช่วยกอบกู้เมืองไว้ได้สำเร็จพวกที่ใช้ประโยชน์จากฉันเสร็จแล้วก็กลับร่วมมือกันกำจัดฉันแค่เพราะฉันมันน่ากลัวพอฉันกลับมาแก้แค้นพวกนั้นบ้างปู่ทวดทวดของแกก็ลุกขึ้นมาทำตัวเป็นฮีโร่ไล่ปราบฉันซะงั้นแหละ
เออแล้วแกได้ฆ่าปู่ทวดทวดฉันจริงไหมล่ะ
เปล่ามันสะดุดล้มหน้าทิ่มดาบตัวเองตาย
ไม่เชื่อ
เออปู่ทวดของแกก็ไม่เชื่อเหมือนกันมันเลยมาล้างแค้นฉันยังไงล่ะ
แล้วแกก็เลยฆ่าปู่ทวดฉันใช่ไหมล่ะ
แล้วถ้าเป็นแกจะยืนอยู่เฉยๆให้คนอื่นมาฆ่าหรือไงล่ะไอ้โง่
แก แกฆ่าปู่ทวดฉัน
แล้วฉันก็จะฆ่าพวกแกด้วย
ทุกคนกระโดดออกมาจากวงล้อมเร็ว
เร็วๆออกมากันออกมา
เร็วเร็วเร็ว
เร็วออกมาเร็วเร็วเร็ว
อ้าวเฮ้ยอย่าหนีสิ อ้าอ้า นี่นี่มันอะไรกัน แคทคูล่าแกเองก็ตกหลุมพรางฉันเหมือนกันแหละเชือกที่ฉันใช้ล้อมนั่นน่ะเป็นเชือกแบบพิเศษชุบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ไม่ไงว่าแล้วว่าไปเรียนวิชาที่ไทยมาชัวร์ นายเองก็ตกใจใช่ไหมครับคุณล่าก็ที่ไทยน่ะเขาเรียกว่าสายสิญจน์
ใครจะไปตกใจเรื่องนั้นกันวะนี่แกเวนเฮลเศร้าแสบนักนะมาทำกับดักขังฉันไว้ได้
เอ้านายก็ดันออกมาเสีย
ไม่ได้หรอกเพราะเชือกแบบพิเศษนี้น่ะเป็นเชือกที่ทำจากหน้าสมุดพระคัมภีร์ชุบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากคริสตจักรพวกผีปีศาจจะเข้าในวงล้อมหรือออกจากวงล้อมไม่ได้ตราบใดที่เชือกไม่ขาด
แก ไอ้พวกคนเจ้าเล่ห์
แกต่างหากที่เจ้าเล่ห์
เฮ้ยพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นที่ตรงนี้แสงจากหน้าต่างส่องเข้าได้พอดียะแล้ว
คุณแวนคะแดดจะไหม้เข้าแล้วค่ะ
รู้แล้วก็ฉันตั้งใจมาตั้งวงล้อมเชือกไว้ตรงนี้เองเพราะองศาที่พระอาทิตย์ขึ้นมันจะสาดส่องเข้ามาพอดิบพอดีเผาร่างแคทคูล่าให้แหลกเป็นจุนหนีไปไหนไม่ได้เลยไงล่ะ
แดดส่องเข้ามาแล้ว
<laughs>
ร้อน ร้อนไปหมดแล้วผิวไหม้แล้ว
นี่แหละคือผลของการเป็นคนเลวทำร้ายคนอื่นไปทั่ว
อ่าพวกแกดีมากสินะที่คอยมาละลานข้าอยู่หลายชั่วคนแค่เพราะข้าเป็นปีศาจเคยถามกันก่อนไหมว่าข้าทำผิดอะไรตรงไหน
เฮ้อแกมันเจ้าเล่ห์ใครจะไปอยากถาม
แกจำไว้นะ นี่ นี่เรากำลังจะตายจริงๆเหรอ แล้วอุตส่าห์อยู่มาได้ตั้งหลายร้อยปีจะมาตายลงเพราะไอ้พวกโกงโกงพวกนี้เนี่ย เออ แต่ก็อยู่มาตั้งหลายร้อยปีแล้วนี่นะคงไม่มีอะไรให้เสียดายแล้วแหละ อีกอย่างนอกจากเมียจ๋าแล้วก็ไม่เคยมีใครต้องการเราอยู่แล้วนี่นะยิ่งอยู่มานานมนุษย์ยิ่งถอยห่างออกไปจากเราเรื่อยๆเพราะงี้สินะเราถึงได้อยากแก้แค้นคนทั้งโลกโดยการย้ายถ่ายอำนาจไปที่ลอนดอนที่คนอยู่เยอะๆหรือจริงๆแล้วที่เราทำไปขนาดนี้เราแค่ต้องการการยอมรับจากผู้คนเท่านั้นเองนะ เออ การยอมรับงั้นเหรอ ไอ้พวกโง่นั้นมันเพิ่งยอมรับและเป็นเพื่อนเองนี่นะอย่างน้อยก่อนตายเราก็เคยมีเพื่อนกับเขานะ อ่า ดีแล้วแหละ ไม่มีอะไรต้องเสียใจ
ออกให้แล้วออกมาเร็วเข้า
เฮ้ยไอ้พวกบ้านนี้รู้ตัวไหมว่าทำอะไรอยู่ฮะ
เร็วเข้าคาทูล่าฟูเกอร์หนีไปหลบในที่มืดก่อนตรงนี้ฉันจัดการเอง
ฉันช่วยจับด้วยจ้ะ
ปล่อยสิเฮ้ยจะพามันหนีทำไมเฮ้ยปล่อย
เร็วเข้าคาทูล่าไปแอบก่อนเดี๋ยวฉันจะไปเกลี้ยกล่อมหวานแถวเศร้าเอง
นายนายช่วยฉันไว้ทำไม
ก็เราเป็นเพื่อนกันเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนสิ
แต่ฉันจะฆ่านายนะ
แล้วตอนนี้ยังจะฆ่าอยู่ไหมอ่ะ
เออ เออ
ทำไมแล้วฉันขอตัวไปเคลียร์แหวนแถวเศร้าก่อนนะ
เออขอบใจมากนะขอโทษด้วยที่ทำไม่ดีกับนายฉันไม่ได้คิดจะฆ่าจริงๆหรอกฉันแค่ต้องการบริวารเมื่อย้ายไปเมืองใหม่เท่านั้นเอง
บริวารแบบเพื่อนหนูน่ะเหรอคะ
ใช่แต่พวกเขาไม่ได้ตายจริงๆหรอกนะ
หมายถึงมันยังรักษาได้เหรอ
ใช่ก็แค่
หยุดคุณถูกจับแล้วแคทคูล่า
หา
พวกเรามาจากคริสตจักรตามคำรายงานของแวนเฮลเซลพวกคุณปลอดภัยแล้วรีบหนีออกไปเร็วเข้า
ฮะแล้วภรรยาของฉันอยู่ที่ไหน
ช่วยด้วยที่รักช่วยด้วย
ไม่พวกแกจะทำอะไรฉันกับภรรยา
พวกเราก็จะกำจัดคุณนะสิ
ฮะปืนกระสุนเงินชุบน้ำมนต์
ครับคุณล่ ชุนจับขาแวนเฮลเซลไว้
ได้จ้ะได้จ้ะได้
เฮ้ยปล่อยนะพวกนายโดนมันหลอกแล้วเฮ้ย
อย่าเล่นสิแวนเฮลเซลให้ฟูเกอร์พาท่านเขาหนีก่อน
เฮ้ยปล่อย
เอ้ยอย่าถีบสิจ๊ะ
เล่นจริงๆเลยฟูเกอร์สู้ๆนะ
พี่ฟูเกอร์สู้ๆจ้ะสรุปว่าใครเป็นตัวร้ายคะ
ปล่อยสิ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันก็ไม่รู้จ้ะแค่ทำตามพี่จูดี้บอก
ฉันก็ทำตามฟูเกอร์อีกที
ปล่อย
เอ้างั้นไปนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิยายลูกกระจอกมาช่วยฉันก่อนฉันจะปราบปีศาจ
นายน่ะอยู่เฉยๆเลยแวนเฮลเซล
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมาจับฉันทำไมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันก็ไม่รู้จ้ะ
เอา
ตกลงที่พาหนูมาถึงนี่ถ้าไม่มีธุระอะไรหนูไปตามพี่ฟูเกอร์แล้วกลับบ้านก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวสิ